ขับวนครับเออให้ขว e ทำมือตาเรวนั่งตรงตรนั่งตรงตรงตรงนี้ an d'e มาถึงที่จบแล้วคือหม่ถึงทีจบแรกเดิก่อนแรกขวาน brain brain เดีอะไร brain พูดตามได้ไหม brain brain คือสมองแรกขวา brain ขวา brain ตั้งใจก่อนกับพี่เมย์ไม่เก่าแล้วนะไม่พูดสักคำหนึ่งแล้วพี่เมย์ไม่เก่าแล้วนะ heart heart คืออะไร heart คืออะไรหัวอะไรหัวใจนั่งเบร์ตรงตั่งเบร์ตรง heart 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 n e x t is t h e lungs lungs หลังของว่าปอด หายใจปอดอยู่ในนี้อยู่ข้างๆหัว t h นะนี่กำลัง b r e a t h i next is the stomach stomach s t o แลว่ากระเพาะอาหารในการกินข้าวเสร็จมันจะอยู่ใน stomach ตรงนี้ นั่งตรงต้นนั่งตรงต้นนั่งแบบนี้ตั้งใจพูดออกเสียงตามยังไม่ได้ยินเสียงเลย s t u d ค่อยทำ e a แ e g ท t ไปแล้ว o k and your ไทำไปแยงทำไป้วไยวยทำไปแ้วยทำไไัทปแล้วไยังไยทำ้านยทปแล้้ลย brain, brain. ไม่ใช่ brr ble ble brain อ่ะอ่ะอ่ะงอีกแล้ว brain, brain. แปลว่าอะไรแปลว่าสะอะไรอยู่ในหัวเนี่ยสมองสมองไว้ทำอะไรเอาไว้เอาไว้คิดนะั่งตัวตรงๆสิเอาไว้คิดต่อมา heart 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 แปลว่าไรหัวอะไรหัวสมองหัวใจเอาไว้ทำอะไรเอาไว้หำเป็นเป็นใกินนี่ยลังลังลังแปลว่าอะไรปอดปอด We use lungs to breathe ใช่ไหมใช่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 ใชหใชใ s t o สโตม่าแปลว่าไงแปลว่ากินข้าวแล้วไปอยู่ใน Store Mark ใช่ครับอยู่ในกระเพาะอาหารเอาย่อยอาหารเอาย่อยอาหารคำา color the pictures of functions of organs to the matching organs so number one number one is a brain so you can see there too Pictures. So you will color the picture that matches to the function of a brain. Is it first picture or the second picture? Next is the heart. The heart. What is the function of the heart? So color the correct picture that matches the function of the heart. ถ้าเรียนจบแล้วจะบอกเราว่าคุ๋มปว่าคูนคูให้ทำหน้างาน use lungs to breathe that matches the functions of the lungs and the last one is the stomach stomach what is the function of the stomach color the correct Picture. Again, let's review our topic about functions of internal organs. Brain. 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 Okay. Heart. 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 Lungs. Lung. Lungs. Lung. Lungs. And stomach. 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 And that's the end of our lesson for today. I hope that